เราก็ไม่อยากจะยุ่งอะไรมันไม่ใช่พวกเราเราล่อมันหรอก
ที่ลืมลงรายละเอียดถึงว่าขณะกำลังจะซื้อทุเรียนไปให้ลิงนะ
ไม่เป็นไรครับ ของ อืม สามเลยเหรอ
สามครับ ไม่ได้รายงาน คงไม่ต้องรายงานถึงท่านนายก
ถึงครับให้ถึงนายกให้ถึงนายกเลยนะ และเฟซบุ๊กชื่อบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ซึ่งมีสมาชิกกลุ่มถึง 53,620 คน ซึ่งทั้งสองกลุ่มเป็นเพจสาธารณะ เช่นกัน ที่ไม่ใช่เพจ Facebook ของผู้แจ้ง ซึ่งเป็นการปลอมข้อมูล คอมพิวเตอร์ ซึ่งระบุชื่อผู้แจ้ง และเป็นการใช้ภาพของผู้แจ้งโดยผิดกฎหมาย และอาจทำให้มีการนำเพจ Facebook ดังกล่าวไปใช้กระทำผิด จึงได้มาแจ้งความร้องทุกข์ให้สืบสวนสอบสวนดำเนินคดีกับผู้กระทำ ผิดกฎหมายต่อไป จนกว่าคดีจะถึงที่สุด เหตุเกิดที่ตลาดไท หมู่ที่ 9 ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอ คลองหลวง จังหวัดปทุมธานีเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2563 เวลา 16 นาฬิกา พล ตำรวจเอกยศวัฒน์
พี่นุกูลบัตรประชาชนให้พี่ท็อปหน่อยครับ
ผมขอ
ได้แล้วนะ
เฮ้ยมายืนไม่ได้ร้อยเวร
300,000 กว่าคน
300,000 กว่า
ที่ติดตามมันอยู่อะ เพราะมันก็เป็นเราไงคนก็เข้าไปแต่เพจที่ผมมันมีประมาณ8
คิดว่าเป็น
ล้านกว่ากับ9 ล้านคน
มีเพจเดียวครับของพี่บิน
แต่นี่ มันหลอกมันทำมาก็ประมาณ300,000 กว่าคน
คือ ของตอนนี้ของคนร้ายเนี่ย